สวัสดีค่ะ เฮ้ยถึงบ้านป้าสักที นี่ปิดเทอมอ่ะ เราอ่ะได้มาอยู่กับป้า
อุ๊ยสงสัยหลานมาแน่ๆเลย คิดถึงหลาน
สวัสดีค่ะ
หลานรัก คิดถึงจังเลย เป็นไงมาไงจ๊ะเข้าบ้านมาก่อนนะ เข้าบ้านมาก่อนนะ นี่ชิคกี้พายถ้ามาอยู่บ้านป้าเนี่ยอย่าดื้อนะแล้วก็อย่าดันผนังเด็ดขาดเข้าใจไหม
ค่ะ ไม่ดันค่ะ
อืม
ทำไมถึงไม่ให้เราดันอ่ะ อะไรเนี่ย ลองอีกทีหนึ่ง โอ้ค่ะป้า ห้องสนุก ห้องสนุกจังเลยอ่ะ เอ้า ป้า
นี่ชิคกี้พายหลานรัก เนี่ยเดี๋ยวป้าจะไปช้อปปิ้งนะจะไปซื้อของแล้วอยู่บ้านดีๆอย่าดื้ออย่าซนแล้วก็อย่ากระโดดออกนอกหน้าต่างนะจ๊ะป้าไปก่อนนะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวป้าซื้อของมาฝากนะ
จ้า
จ้า
บาย
บ๊ายบาย
อะไรนะ แปลกอะไม่ให้ทำของเสียหาย ไม่กระโดดหน้าต่างทำไมต้องหน้าต่าง ป้าไหม
วันนี้หลานจะบินมาจากอเมริกาเนี่ยก็คิดวางแผนอยู่จะพาหลานไปเที่ยวไหนบ้างโอ๊ยตื่นเต้นจะได้เจอหลานแล้ว
โอ้ให้คุณป้า
หลานรักโอ้ย
เอ้ยโอค่ะ อ้าวคุณป้า How are you โอ้ยคิดถึงคุณป้ามากเลยค่ะ
คิดถึงเหมือนกันหลานโอ้เป็นยังไงบ้างเนี่ย ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่านะไปดูห้องนี้ป้าเตรียมห้องให้หนูแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาสวยๆนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณป้า
ไปกัน
ไปเลยค่ะ
ไปอันเนี้ยห้องของหนูนะ
โอ
สวยไห้มชอบไหม
ชอบค่ะ
อันนี้แล้วก็เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนะนี่แล้วก็ระวังเอาไว้ด้วยนะว่าตอนที่เปิดฝักบัวอย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปอาบน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวป้าไปก่อนนะเดี๋ยวไปเตรียมของข้างนอกกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ค่ะค่ะป้า ทำไมต้องห้ามด้วยเวลาอาบน้ำ ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า
หลานรักป้าขอเตือนแกว่าอย่าใส่รองเท้าบนที่นอนอย่าหาว่าป้าไม่เตือนนะถ้าแกได้รับบทเรียนอะไรขึ้นมาแล้วก็
ก็ได้ค่ะ ป้าไปแล้ว ชอบห้ามนักใช่ไหมต้องอย่างนี้ ป้าคะหนูปวดฉี่ค่ะ
ป้าขอเตือนไว้ว่าเวลาใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วอย่าลืมเอาฝาชักโครก
ฝาชักโครก
ลง ไม่งั้นอย่าหาว่าป้าไม่เตือนนะ
ค่ะป้างั้นหนูไปแล้วนะคะ โอ๊ยปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ หิวข้าวจังเลยอ่ะอ้าว chicken nugget ป้าเหรอเนี่ย โทรศัพท์ฉันมาโอ๊ยแฟนโทรมาแน่เลยอ่ะ ฮัลโหล จ้า เดี๋ยวเจอกันค่ะ หิวจังเลยอ่ะ มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย ไม่มีเลยอ่ะหรือว่า มันจะมีเวทมนต์เหมือนกับในหนัง ไม่เห็นมีเลยอ่ะ หรือว่า เอามันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกย วันนี้เป่าลูกโป่งเล่นดีกว่า ใช้แก๊สนี่แหละมันเร็วดี
นี่หลานจะทำอะไรอ่ะหยุดหยุดหยุด เก็บอย่ามัดเอาแก๊สมาเป่าลูกโป่งในบ้านหลังนี้นะ
ชอบห้ามนักห้ามนะ เล่นน้ำดีกว่า อากาศร้อนๆ1 2 3
เธอจะทำอะไรน่ะ ป้าขอเตือนไว้ก่อนเลยนะถ้าเธอจะเล่นนะเธออย่าเอาหัวลงเป็นอันดับแรกเธอเข้าใจไหม
เราต้องทำยังไงเหรอคะป้ามาสาธิตให้หนูหน่อยสิคะ
ได้สิจ๋าทำไมแค่นี้ป้าจะทำไม่ได้โอเคเลยจ้ะหลานรักของป้า <laughs> ให้สอนอะ
ต้องทำยังไงอะคะป้า
นี่ มันต้องทำอย่างนี้นะนี่หนูต้อง อันนี้ดีๆนะหนูก็ ลงไปอย่างนี้เลยเนี่ยอย่าเอาหัวลงนะเดี๋ยว
โอเคค่ะป้างั้นป้าสาธิตให้หนูเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูนะดูอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะป้า
โอเคนี่อ่ะ 1 2 3
go! ช้างตกน้ำ โอ๊ยขอโทษนะคะคุณป้า ห้ามดีนักห้ามดีนะบ๊ายบายค่ะป้า
ยี่หลานตัวแสบ